ข้อมูลข่าวสารเรื่องของการบ้านการเมืองต่อสักนิดนึงนะครับเรื่องของการแจ้งบัญชีรายชื่อทรัพย์สินนะครับแล้วก็หนี้สินของสนชตกลงแล้วทางศาลปกครองสูงสุดนะครับก็มีคำสั่งออกไปและไม่รับคำฟ้องของพลเอกนพดลอินทปัญญานะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมคณะรวม
ค่ะ
ยี่สิบแปด คนนั้นได้ยื่นฟ้องคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับที่ขอไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินต่อปปช ซึ่งศาลก็ระบุนะครับว่ามติของปปชนั้นไม่ใช่คำสั่งของศาลปกครองครับแล้วก็การยื่นบัญชีนั้นก็ไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนและก็เสียหายด้วยขณะเดียวกันคุณสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปชท่านบอกว่าสำนักงานปปชนั้นกำหนดให้มีการเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินพร้อมเอกสารนะครับของสนช กรณีที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนครับ โดยแสดงให้เห็นต่อสาธารณชนทราบตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไประหว่าง แปดโมงครึ่งนะครับถึง สี่โมงครึ่งที่ห้องแสดงบัญชีสำนักงานปปชจังหวัดนนทบุรี เพราะฉะนั้นก็ต้องดูต่อไปนะครับเพราะว่าท่านเหล่านี้ก็มาทำหน้าที่สวมตำแหน่งทั้งสสแล้วก็สวด้วยสุดท้ายทุกคนต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินครับ
ในวาระที่สองกรุณา
เรื่องราวของหลวงปู่อาจละ
ครับ